พบกับพวกเรานะคะใน DOO MAI นะคะ วันนี้ DOO MAI เราก็จะไปดูนะคะ teaser ของ
กลรักรุ่นพี
กลรักรุ่น่พี่ก็มีเรื่องเต็มแล้วนะจ๊ะ
นะแถลงข่าวเย้
รอมาเป็นปีนะจ๊ะ ถึงปีหรือยัง
<laughs> ครึ่งปีครึ่งปี
รอมาครึ่งปีนะจ๊ะ ผ่านมรสุมผ่านอะไรเว้ยมรสุมอะไรนะ
รอประกาศ จากซีรีส์อะไรนะ
มรสุมลมฝน
จากซีรีส์อะไรนะซีรีส์กุด4 ตอน3ตอนครึ่งดีกว่าไหม
ฮะ 3 ตอนครึ่งเนาะ
3ตอนครึ่ง
ในที่สุดก็จะมีเรื่องเต็มแล้วนะ เฝ้ารอมานานนะคะ ก็จะมีเรื่องเต็มสักที teaser ก็มาแล้ว
อืม เนาะ มาแล้ว
ตอนนี้ก็น่าจะกำลังถ่ายทำใช่ไหม
ตอนนี้น่าจะใกล้ๆแล้วแหละ น่าจะกำลังวางแผนกันอยู่เพราะตอนนี้มีแค่แบบว่าถ่าย teaser มาให้
คือรอคอยนะจริงๆว่าแบบเฮ้ย่มันต้องปังแน่ๆด้วยนักแสดงนำทั้งคู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ใช อืมแล้วผู้กำกับแบบพี่นิวอย่างเงี้ยสิวัชเขาก็แบบบอกว่าตอนในงานแถลงข่าวของค่าย Rookie Thailand อ่ะเขาก็
กูนั่งอย่างนี้ตลอดเลย
บอกว่าคาด
อะไรวะ
ก็
ผมนี่เลย
เอาพูด
นี่แหละ
ค่ะ
ก็คาดว่ากลางปี 64ก็น่าจะได้ชมกันถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้ประมาณเมษาถึงพฤษภาปีหน้า ค่ะเรื่องเต็มอืม ดูเลยนะ
ของกูนี่แค่เวลาออกอากาศ อ่ะดูค่ะ อ๋อเหี้ยมองไม่เห็นหัว
เอา
ไม่
มึงว่ากูเลวป่าวะ
เร็ว
อีพี่วี <laughs> ยังไม่ทำเลย
แสดงว่าถ่ายตอนเช้าหน้าเต็มอยู่
เลวเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ กูกับมึง
งั้นผมก็คงเลวเหมือนกันนั่นแหละ
คือ เขาไม่ได้มีแค่กูอะ เขามีคนอื่น เมื่อคืนกูก็เห็นรูป แล้ว เมื่อเช้ากูก็เห็นรอยวะ
พี่ก็เลยทะเลาะกันกับเขาเหรอ
มันก็ไม่อะ เขายังบอกรักกูปกติ แต่ กูรู้สึกไม่เหมือนเดิมว่ะ
แล้วพี่จะทำยังไงต่อ
กูไม่รู้ว่ะ กูกับพลอยคบกันมานานแล้วเว้ย แล้วมันไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้อ่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้ กูก็มีมึง
ยังเป็นอย่างนี้ตลอด
ฟังมันความรักเร็วๆฟังดูเลย
ยังคงรักเธอไม่เคยจะเปลี่ยน
เร็วอ่ะ <laughs> เร็ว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 มาก
แม้ วัน นี้
ไม่ได้ฟังดูเร็วฟังเร็วๆเลย
ฉันไม่มีความหมายอะไร
นี่แหละ รักคนชั่ว
จบแล้วเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงรู้สึกว่าแบบมีอีกคนนึงแล้วมึงไปบ่นให้เขาฟังทำไมอ่ะ
มึงไม่ได้ดูหน้าเลย
นี่แหละความรัก
<laughs> แล้วแบบเหมือนน้ำตาคลอแล้วนะ
อีนี่เดียวจะ อีนี่เดียวจับโคมไฟแล้วนะ
ไม่คือแบบเขาก็เสียใจนั่นแหละอย่าดูตาดิตาแบบน้ำตาคลอเลยอ่ะเออ
แววตาแบบ น้ำตาคลออยู่แล้วอ่ะ
อีกคนนึงบอกว่าพี่บีบอกว่าอะไรอะอะไรอะถามใช่ไหมว่าดูเร็วหรือเปล่าใช่ไหม
อืม ใช่
เออแล้วอีกคนน้องมาร์กก็บอกว่าอะไรอะ
ผมก็คงเลวเหมือนกัน
ผมก็ดูผมก็เร็วเหมือนกัน เออ <laughs> เร็วทั้งคู่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือแบบ
รักสามเศร้า
โอ้ย
เออ
สามหรือสี่เอาดี
ไอ้เหี้ย
จากเรื่องที่เราดูเมื่อกี้อะสามหรือสี่ <laughs> ว่าสี่เลย
ค่อยค่อยดูแล้วกันว่ามันมีกี่รักกี่เศร้า
อืมอืมเราดูเขาอันมีเหตุผลแหละ
ไอ้ อืม
ไอ้มีเหตุผล
ไป ไอมีเหตุผลอ่ะไปดูต่อ
พี่บีก็น่าด่าอยู่เด้อ
เออน่าเอาคอนทุบมากเลยพี่บี
เออ ทำน้องหมา
มาร์ค
มา
มาไม่ต้องกังวลนะ
อือหือ
ถ้ามาจะคบกับมันอ่ะ
หน้าเหมือนกันยังไงไม่รู้
เดี๋ยวพี่เลิกชอบมาร์กเอง
อีแมนสัน
ถึงมันทำให้มาร์กเจ็บอ่ะ มองมาหาพี่นะ
เอ้ยไหนนี้
ใจกู
พี่บีกูเจ็บหัวนมไปแล้ว
โอ้ยอ้า อ่อนโยนอ่อนโยน
อะไร
เข้าใจไหม
โอ้ยละลายแล้ว
พี่ผมรักคนเลว
อืม
พี่คนดีเกินไป
อ่อนโยน
อืม
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย พี่วีกู
ไม่นะโอ้ซุปเฉย
ใจกูสั่นเลย
พี่วีเจ็บหัวนมแล้ว
ๆโอ้ยน้องมาร์คฉัน
ฟังเลยเอ๊ะทำไม teaser ดูเศร้า
เรื่องนี้พื้นฐานมัน
มันเศร้า
เศร้าอยู่แล้ว
ดราม่า
ขออยู่แบบนี้สักพักหนึ่งนะพี่
น้องมาร์ค
ๆหูแดงอะนะ
โอ้โหละมุนจัง
โอ้ยตาย
รู้สึกอบอุ่นกว่าพี่วีอีกอะ
โอ้
คำแรกที่พี่วีพูดตอนเปิดมามึงว่ากูเลวไหม
เนี่ย เออ
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ให้ตอบว่าไงก็เหลือ
อุ้ยอยากดูเต็มๆแล้วว่ามันต้องดีมากแน่ๆเลย
โอ้ ดราม่า
จริงๆ ดราม่าคือ
ดราม่าแน่
กูต้องร้องไห้แน่
พื้น
เลย
เลยอ่ะ
ฐานของเรื่องเนี้ยมันแบบดราม่าอยู่แล้วไงเออ
ดราม่าอยู่แล้ว เพราะมันเป็นรักหลายเศร้ามาก
อืม
นับรวมๆเท่าไหร่วะห้าแล้วเหรอ
เย็ดแม่
ก็
เออ
วีวีมาร์คแล้วก็ วีพลอยแล้วก็วีกับกิ๊กพลอยแล้วก็มาร์คกับพี่เหนือ
เออ
น้องเหนือกับ
อุ้ยแต่พี่เหนือมาเหนือมากเลยนะ
พี่เหนือมาเหนือจริง
เขาแบบเขาดูอบอุ่นอะดูแบบเอ้ยดูแลได้อะไรอย่างเงี้ยดูเป็นที่พึ่งพิงได้อะไรอย่างเงี้ยเออเห็นไหม
ใช่ไหมถ้าแบบ มาหาพี่ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบชอบเขาเดี๋ยวพี่จะถอยให้แบบ
เออ
โอ้ยมึง
ผมชอบคนเลว พี่เหนือผมชอบคนเลวทำไงดี
โอ้ย
แม่งกูว่ากูต้องด่าพี่วิงแต่ต้นจนจบแน่เลย
มึงอันก่อนกูก็ด่า
<laughs> มี
กูคาดเดาไว้เลยว่าพี่วีโดนด่าแน่นอน
พื้นฐานในพื้นฐานตัวละครอ่ะเขาจะมีห่วงมีบ่วง เยอะ
อืม
อยู่แล้ว
ปม
ปมเยอะ
ปมเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จนมาเจอกับน้องมาร์คนี่แหละ
น้องมาร์ค
อืมน้องมาคือ
ทำให้เกิดเรื่องคาราคาซังขึ้นน้องมาร์คนะคะ
มาร์ค
จะได้เห็นได้ไงเพราะว่าตอนสี่ตอนใช่ปะก็รู้สึกว่าเหมือนพี่เหนือชอบมาร์คแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีแบบบทด้วยกันบ่อย
เออ
ใช่ไหม
ใช่แต่อันเนี้ย teaser คือมันแน่นมาก
นิดเดียว แน่นดิ
คือมาเป็นครึ่งของพี่วีเลยนะพี่เหนือคือมาเหนือมาก
เออ ใช่ไหม
teaser เป็นครึ่งหนึ่งเลยอะ
เป็นตัวหลักเลยแม่
เออ
<laughs> เออเอาดิอีพี่วี
เราก็จะอวยพี่เหนือเต็มที่นะคะ
อีพี่วี
เจ็บหัวนมรอแล้ว
รอเตรียมด่าแล้ว
เตรียมไม้ละไม้ฟาดพี่วี
เอาไม้อะไรดี
มึงว่ากูเลวไหม
เออ
โอ้พูดมาได้เหี้ย
รอดู
ยังไม่รู้ตัวเองยังไม่รู้ตัวเอง
นิดหน่อย
เดี๋ยวนะใจเย็นนะคะ
เขายังไม่รู้ใจตัวเองหรือเปล่า
ๆโทษทีโทษทีค่ะ
เออนั่นแหละยังไม่รู้ใจตัวเอง
อืม
นะคะเดี๋ยวรอดูเนาะว่าน่าจะมาอะไรนะเดือนไหนนะ
ปีหน้าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ประมาณเมษาพฤษภาก็ครบปีหนึ่งพอดีนะ ตอนที่พบรักกัน
ไม่ต้องรีบทำนะคะค่อยๆทำก็ได้รอ ได้จริงๆ
slow slow ใช่ไหม
เนาะไม่อยากให้เป็นซีรีส์ที่เร่งรีบเนาะ
อืม ใช่
อยากให้แบบไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ทำแบบเต็มที่แค่นั้นก็
ใช่
ทำปีหน้าอีกปีหนึ่งใช้อีก
พอแล้ว
โอ้
ปีหนึ่ง
<laughs> มึง
อันนั้นก็นานไป
นานไป
นะคะ
แต่งเพลงปีหนึ่ง
เออ
โอ้ย
เนาะ นะคะ
แล้วเราดูกัน
จะมีเพลงประกอบปะประกอบซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็ต้องมี
คาดว่าต้องมีนะ
พี่วอเป็นคนร้องเองอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยอันนั้นเหรอ
จะมีไหมหรือว่าเพลงคู่กับ มาร์กอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยวีมาร์กอะไรอย่างเงี้ยเอ้ย
อุ๊ย ดีมาก <laughs> อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยมีไหม
เอาละมี
พี่วอกับยิน
พี่วอกับหยินใช่ไหม
กับน้องยินเนี่ยจะมีไหมคิดว่าจะมีป่ะ
อันนี้ อันนี้ต้องรอดูอ่ะจริงๆนะเพราะว่าส่วนมากอ่ะก็แบบทุกคนก็ร้องเพลงได้อะไรกันหมดใช่ปะก็อาจจะไม่แน่
เออ คาดหวังนะเนี่ย
คาดหวังเหมือนกัน
รอดูนะ
นะ
มีคู่จิ้นใหม่ละ
อาจจะมีอะไรดี
มาร์ควอ
มากกว่า
<laughs> อะไรมาร์ควอ
พี่ดาพูดเมื่อกี้ไง
มากกว่าคืออะไร
พี่ดาพูดเมื่อกี้มาร์ควอกูไข่วะ
ขอโทษสับสน
เดี๋ยว มาร์ควอคือคนเดียวกันไหมอะ
เอาคนเดียวกัน
สับสนคนเดียวกัน
เยี่ยฟีดกันเอง ฟีดคนเดียว
เหมือนพี่วอกับน้องวออย่างงี้เหรอ
นะคะ เออนะคะ
โอ้ย
อ่ะจบไปแล้วเนาะสำหรับการ react ของเรานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
สวัสดีค่ะ